สุดยอด น่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะเอาตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้า ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเร็วอ่ะน้องๆหันหน้ามาฝั่งนี้เร็ว นี่ อ่ะหันหน้ามาหาพี่มดนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวรอน้องก่อนแป๊บนึง อ่ะพี่ดิวจับน้องให้หน่อยค่ะ อ่ะตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้านะ จะได้มองเห็นนะ โอ้โห สุดยอด อ่ะถือดาบด้วยถือดาบด้วย ถือดาบยังไงเอ่ย ว้าว สุดยอด อ่ะหันหน้ามาฝั่งนี้นะ อ่ะเด็กๆคะที่นี่ที่ไหนคะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลย เราจะพูดว่าคิซูน่า เย่พร้อมกันนะ โอเคนะ อ่ะหนึ่งสองสามคิซูน่า เย่ ขออีกรอบหนึ่งรอบนี้กระโดดได้เลยนะ อ่ะหนึ่งสองสามคิซูน่า เย้ โอ้โหตบมือเต้นหน่อยค่ะ เอาดาบกลับบ้านเลยนะ แล้วก็ไปเล่นต่อได้เลย โอ้โห น้องๆเก่งทุกคนเลย สุดยอดเลยนะ